สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ตากับยายจะมาช่วยกันทำมาหากินนะจ๊ะ ตาจ๋ายายจ๋า จะมาเจาะกะละมังกะละมังพันปีนะจ๊ะกะละมังรุ่นเก่าตาอะไรนะสมัยก่อนเนี้ย จำไม่ได้แล้ว ตาอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ไม่ใช่ตาแดงนะนี่จ้ะอุปกรณ์กะละมังโบราณโบราณเดี๋ยวขอถ่ายหน่อยจิเนี่ย กะละมังอายุร้อยกว่าปีกะละมังเคลือบสมัยโบราณนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นกะละมังเคลือบสมัยนี้มันมันคอยจะเป็นสนิมมันบางจ้ะอีนี้ตั้งแต่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ รุ่นปู่ย่าตายายเลยที่เขาใช้กันมาสมัยโบราณโบราณนะจ๊ะ ต้องมือแล้วไม่ใช้มือทำก็จะใช้อะไรทำแล้วตาแดง ตาแดงบอกต้องใช้มืออันนี้อุปกรณ์การเจาะก็คือตะปูนะจ๊ะยังไม่บอกหรอกว่าจะทำอะไรนะปล่อยให้งงก่อน อ่ะเจาะเลย ลงมือ พอ เจาะสักสองรู เจาะให้มันฟางหน่อยนะเดี๋ยวมันสองรูสามรูก็เจาะไปเถอะ เดี๋ยวเพื่อฝนตกแล้ว
ต่ำไหม
อะ
ต่ำนิดหน่อยไหม
ระดับเดียวกันต่ำอีกหน่อยก็ได้ไปทางโน้นได้อีกตรงโน้นดำๆอ่ะอ่านะเอาทางซ้ายเอียงทางซ้ายแล้วก็ย้ายไปทางขวา สามรูสี่รูเจาะไปเลย สำหรับลูกหลานนี่ใครคิดจะทำนะจ๊ะเข้าไปในห้องเก็บของอะคนโบราณโบราณเขาเรียกห้องเรือนสมัยก่อนคนเขาจะเก็บไปในห้องเรือนปู่ย่าตายายเขาจะเก็บไว้ตามห้องเรือนนะจ๊ะ กะละมังแบบเนี้ย ต้องคนโบราณนะจ๊ะถึงจะมี สามสี่รูห้ารูหกรูแล้วก็เจาะไปแล้วแต่ใจสุดแต่ใจจะไขว่คว้าจ้ะ ถ้าเป็นกะละมังสมัยเนี้ยที่ที่มาจาก สมัยใหม่เนี่ยพอแล้วมั้งเดี๋ยวจะเกินไป อ่ะนี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ ระดับวัดเอาเอาหลังมือวางหน่อยสิทาบหน่อยสิท้องหยอดไม่ต้องหอมแก้มตาแดงเนี่ยประมาณหลังมือเราอะจ้ะ อ่ะ อยู่ในระดับหลังมือเรานะจ๊ะเดี๋ยวจะบอกว่าทำอะไร นี่จ้ะนี่กาบมะพร้าวที่แช่น้ำยาเร่งรากไว้นะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้ะโป๊ะเกลี่ยเกลี่ยหน่อยสิตาแดงใช้หน่อย วันนี้ให้ตาแดงเป็นลูกมือ กาบมะพร้าวนะจ๊ะนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า แล้วอีนี้อะไร อ่ะ อีนี้ถ่านหุงข้าวใส่ไปถ่านหุงข้าวกับกาบมะพร้าว ใส่ไปใหญ่ไปปัก ใส่ไปอย่างละครึ่งก่อนเดี๋ยวเยอะไป ท้องหยอดอุตส่าห์มาขโมยอีกเนาะช่วยทุกงานจริงๆแกนี่เก็บทุกเม็ดเลย กาบมะพร้าวกับถ่านนะจ๊ะนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ไปก่อน อ่ะ อย่างละครึ่งใส่ไปอะไรนี้เนี่ยใส่ไป อันนี้ดินดินใบกัมปูหมักกับขี้วัวนะจ๊ะกับปุ๋ยหมักนะจ๊ะ เทเลยเทเลยเทเลย ประมาณเกือบครึ่ง ดินหมักใบกัมปูและอันนี้ใบกัมปูที่ไปเก็บมาจากใต้ต้นกัมปูอีกนะจ๊ะ อ่ะ คนคนให้เข้ากัน วันนี้เราเป็นไอ้นี่คนคุมงานจ้ะ เราเป็นคนคุมงานวันนี้เราเป็นเท่าแก่ เป็นเจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มแต่แดงเป็นลูกจ้างวันนี้สมมุติต่างๆแต่เป็นเรื่องจริง
อยู่ด้านไหน
นะ
นี่รูอยู่ด้านนี้ เอามิดอย่างนี้ก็ได้มั้งมันก็ลืมไปเอง
จ้ะจ้ะ
แต่ที่เหลือก็ให้มันลอย
เอามาเสร็จแล้วจะมาเฉลยนะว่าจะทำอะไรทำอะไร
แต่ลักษณะนี้
ตอนต่อไปหลังจากผสมดินแล้วนะเนี่ย อันนี้คือหูช้างบ้านยายพินนะจ๊ะเขาบอกดูงัวให้ดูงาหางดูนางให้ดูแม่ถ้าดูให้แน่ๆต้องดูถึงยายอันนี้คือลูกช้างบ้านยายพินนะจ๊ะยายพินเคยมีช้างใหญ่อยู่ต้นหนึ่งเนาะ แล้วก็ขายกินไปแล้วตั้งแต่สมัยยังยากจนอยู่ อ่ะแล้วนี้ยายพินจะปลูกช้างวันนั้นยายพินไปบ้านผู้ใหญ่ใจดีมาจ้ะ บ้านผู้ใหญ่ใจดีเอาเอาออกให้หมดเลยเนี่ยเอาออกให้โบเลยนะ ให้ให้ฟางเลยอ่ะแล้วค่อยตลบมารวมเฉยๆ เอาออกอีกเอาตลบไปทางที่เราไม่ได้ปลูกอะจ้ะ ที่เราไม่ได้ปลูกตรงโน้นเลยเนี่ยเนี่ยแต่อันนี้ไว้ริมนี้ไปขึ้นไปทางโน้นให้หมดเลย
ถึงข้างล่างแล้วนะ
จ้ะ
เอาลงได้แล้วมา
กะละมังหนูว่ามันเล็กไปหน่อยหนึ่ง และอันนี้เนี่ยลูกช้างเนี่ย ลูกช้างอายุห้าหกเดือนเนี่ยดูหน่อเนี่ยดูไหลดูไอ้จ้อยดูไข่ได้เพียบเลยนะ เพื่อนๆอาจจะมองว่าช้างตัวนี้ไม่เหลืองต้นนี้ไม่เหลืองแต่แม่เขาเหลืองนะจ๊ะแม่เขาเหลืองยายเขาเหลือง เดี๋ยวให้ดูต่อตอนต่อไปวิธีการปลูก ปลูกให้ด้วย เดี๋ยวหนูปลูกเองดีกว่าแกถ่ายเพราะแกปลูกต้นไม้รากไม่ดกมาแกถ่ายให้หนูมั่ง เพราะว่าตาแดงปลูกต้นไม้แล้วยอดไม่ดก อาจับตรงเนี้ย อ่ะมือวางมือบังแล้วมือบังแล้ว มา นี่จ้ะ วิธีการปลูกแกค่อยๆสิโทษภาพหนูไหว แกค่อยๆเดินสิ ต้องให้ดุตาแดงแก เดี๋ยวจะพินใส่อันนี้สักหน่อยหนึ่งด้วยออสโมโคส นี่นะอย่าพินใส่ปุ๋ยละลายช้าไปนิดนึงนะจ๊ะ นี่จ้ะ วันนั้นยายพินไปบ้านผู้ใหญ่ใจดีมาโหเห็นท่านปลูกแล้วบอนท่านเนี่ยนะ ที่ยายพินใส่ไป กับขุยมะพร้าว แต่ออสโมโคสเก่าแล้วดูลูกเนี่ยดกมากเลย อีตรงนี้มันก็ไอ้นี่เนาะรูอยู่ตรงไหน ที่เราเจาะไว้ตรงนี้เนาะ นี่นี่ตรงนี้ นี่จ้ะ เราจะเจาะรูไม่รอบนะ เจาะรูไม่รอบนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ปลูกแค่นี้แหละ ปลูกที่แบแบอย่างเงี้ยจ้ะ โฟมกับถ่านนะจะช่วยให้ดิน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 เบาดินฟูจ้ะดินมันจะไม่แน่นและถ่านนะจะอมน้ำจ้ะ แล้ววิธีการปลูกก็คือ เราไปวางจ้ะ เอาไปวางในที่ช้างอะ่ะ ไปวางในที่ที่ที่แดดแบบว่าแดดไม่มากจนเกินไปอะจ้ะไม่ใช่แสงแดดจนเต็มที่หรือว่าร่มจนเกินไปนะจ๊ะ ถ้าร่มจนเกินไปก็ไม่ดีจ้ะแดดมากเกินไปก็ไม่ดีจ้ะ จะไปหาที่สงบสงบให้เขาอยู่ ปุ๊บ หาที่วางก่อน หาที่เหมาะเหมาะเหมาะสมที่เหมาะสมที่เหมาะสมตรงไหนที่เหมาะสมก็ตรงนี้เลยเนี่ย เอาไว้อวดประชาชนใครมาจะได้เห็นว่ายายพินเลี้ยงช้างไว้หน้าบ้านปลูกช้างไว้หน้าบ้าน อันนี้เข่งมาปลูกกระดาษ วิธีการก็เอาที่มีรูอ่ะ เอาที่มีรูเอาไว้ให้สูงหน่อยเราจะเอาน้ำระดับไหนไว้ระดับไหนแล้วก็วางไว้เนี่ย
จริงรูมุมต่ำก็พอ
นะ
รูมุมต่ำก็ได้
เนี่ย
เพราะไม่ต้องการน้ำเยอะมาก แค่หลอดข้างล่าง
เอามา แค่นี้จ้ะ ที่การปลูกก็ปลูกให้เอียงเอียง ปลูกให้เอียงเอียงแล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมีน้ำน้อยๆนะจ๊ะเนี่ยตรงเนี้ยใส่น้ำหน่อยๆจ้ะ ใส่ให้น้ำอ่ะ ที่มีน้ำอ่ะระดับน้ำอ่ะน้ำไหลๆอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวช้างเขาก็จะออกมาเองจ้ะ ช้างเขาจะเลื้อยออกมานี่เลยต่ำๆเดี๋ยว จะพินไปดูผู้ใหญ่ใจดีเขาปลูกมาโอ้โหของเขาลูกดกมาก แต่ยายพินต้องหนุนกระมังให้สูงอีกสักหน่อยหนึ่ง หนุนกระมังให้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 ตรงที่เจาะรูสูงให้ตรงนี้เป็นที่ว่างจ้ะ เห็นไหม ท่านปลูกแบบนี้โอ้โหยายพินเห็นลูกของท่านแล้วโอ้โหอยากจะถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆจังเลยแต่ว่า เกรงใจท่านจ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องไหมจ๊ะเดี๋ยวยายพินจะทำสวนหย่อมตรงนี้แหละ ที่ปลูกการปลูกช้างผสมช้างของยายพินปลูกให้ลูกดก นี่จัง แต่แรกยายพินคิดว่าจังเนี่ยมันน่าจะมาจากประเทศจีนชื่อจังจังแต่ความจริงไม่ใช่นะนะจังมาจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะ เป็นไม้มาจากเมืองญี่ปุ่นนะจ๊ะจัง เดี๋ยวยายพินจะทำสวนหย่อมตรงนี้ให้เป็นไม้ด่างหย่อมไม้ด่างตรงเนี้ย ยังไงยายพินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ วิธีปลูกการปลูกช้าง ทีนี้ต้นพี่เขาเนี่ย เริ่มด่างแล้วเพราะเขาตอนแรกเลยยายพินปลูกไว้ในร่มไม่มีด่างเลย เขาก็ร่มอยู่อย่างนั้นแหละงามเฉยๆโตเฉยๆพอยายพินย้ายเอาไปตากแดดเขาก็เริ่มมาแล้วสีเห็นไหมเนี่ย อายุยังไม่ถึงปีเลยจ้ะเนี่ยดูเนี่ย